สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ประเด็นที่พี่ตู่พูดนั้นเนี่ยก็เป็นประเด็นหัวข้อที่จะนำเสนอสื่อมวลชนที่จะแถลงในวันนี้ ส่วนรายละเอียดนั้นเนี่ยก็เชิญชวนพี่น้องไปที่สี่แยกราชประสงค์นะครับนี่เป็นแถลงเป็นหัวข้อให้เห็นนะครับและพรุ่งนี้ก็จะขยี้จะฉายภาพกันให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ที่ต้องมาแถลงข่าวนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนให้สื่อมวลชนนั้นเนี่ย ได้ยินได้ฟังกันชัดๆว่า3 ป.นั้นเนี่ย มันหมายถึง3ปัญหาของประเทศหลักๆ ปัญหาที่หนึ่งคือปัญหาเรื่องประเทศ ประเทศวันนี้ไม่มีความมั่นคงในทุกมิติ ในลักษณะของดินแดนในลักษณะของเขตแดน วันนี้มติครม.ให้ต่างชาติเข้ามาถือครองที่ดินในประเทศนี้ ได้เรียบร้อยแล้ว1 ไร่ 40 ล้านบาทและให้1 ล้านคน นี่คือมิติความมั่นคงทางประเทศนี่คือปัญหาของประเทศ ทรัพยากรของประเทศวันนี้เท่าที่อยู่และสามารถที่จะใช้ทรัพย์สินเป็นทุนได้ คือก๊าซ น้ำมันและทองคำ ทั้งหมดถูกยกให้ต่างชาติไปเรียบร้อยแล้วและถูกผูกขาดโดยกลุ่มทุนเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกพลังงานหนึ่งที่เป็นพลังงานสำคัญ และต้องอยู่กับประเทศไทยไป ขณะนี้กระบวนการทำลายรัฐวิสาหกิจโดยเฉพาะการไฟฟ้าได้เกิดขึ้นเกือบเสร็จครบ 100% แล้วและวันนี้ ไฟฟ้า เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนจะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้ใช้ นี่เป็นเพียงเบื้องต้นของปัญหาประเทศที่เกิดขึ้นนะครับ ปัญหาที่สองคือปัญหาประชาชน วันนี้ประชาชนอยู่ในจุดที่ต่ำสุดของแผ่นดินนี้ รัฐบาลนี้ทำให้ของทุกอย่างขึ้นได้ แต่ค่าของความเป็นประชาชนค่าความเป็นมนุษย์เอาขึ้นไม่ได้ต่ำชิบหายเลย นี่คือความเลวยำนะครับ ทำให้ของขึ้นได้แต่ค่าความเป็นคน ค่าความเป็นประชาชน ค่าความเป็นมนุษย์ของแผ่นดินนี้ไอ้พวกเวรนี่ทำไม่ได้ นี่คือปัญหาของประชาชน ทุกครั้งที่ประชาชนออกมาเรียกร้อง มึงเอากฎหมายจับหมด และประเทศนี้จะพัฒนาจะตรวจสอบรัฐบาลได้ยังไง นี่คือปัญหาของประชาชน เงินที่เอามาแจกทุกบาททุกสตางค์ อยู่ภายใต้การเพิ่มขึ้นของหนี้สาธารณะและหนี้ครัวเรือน ซึ่งวันนี้งบประมาณอีกของประเทศอีก10 ปีข้างหน้า ก็ไม่พอที่จะชำระหนี้สาธารณะและหนี้ครัวเรือน นี่คือความชิบหายของประเทศนี่คือความเดือดร้อนของประชาชนที่ไอ้3 ป.นี่ก่อปัญหาให้ ปัญหาที่สาม ปัญหาเรื่องการปกครองเรื่องประชาธิปไตย วันนี้รัฐธรรมนูญกำหนดหลักการนิรันดร์ ประเทศนี้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นับตั้งแต่มีการตรารัฐธรรมนูญและบังคับใช้รัฐธรรมนูญ ไม่เคยมีรัฐธรรมนูญบังคับใช้ได้ผลเลย เพราะวันนี้มึงกดอำนาจอธิปไตยของประชาชนลงทั้งหมดลงทั้งหมด ประเทศนี้ไม่มีรัฐธรรมนูญ ไม่มี รัฐธรรมนูญวันนี้เป็นแค่เครื่องมือของสามปอเท่านั้น นี่คือเหตุผล ของสามปอคือสามปัญหาหลักของประเทศ ถ้าไม่เอาสามปอนี่ออกประเทศเดินหน้าไม่ได้ ประชาชนไม่มีสิทธิเสรีภาพและจะไม่มีความเท่าเทียม ทรัพยากรของประเทศตกอยู่กับต่างชาติแผ่นดินนี้อยู่ใต้ต่างชาติหมด ฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคน คนหนุ่มคนสาวทุกคน วันนี้เป็นเรื่องของความสามัคคี ที่ต้องมาจัดการกับปัญหาประเทศ โดยเฉพาะเรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ศาลรัฐธรรมนูญก็เช่นกัน จะตัดสินยังไงตัดสินมา แล้วว่ากัน ระหว่างศาลรัฐธรรมนูญกับความต้องการของประชาชน ความต้องการอำนาจของสามปอกับความต้องการอำนาจอธิปไตยของปวงชน เดี๋ยวจะได้ดูกันพรุ่งนี้นะครับพบกันที่สี่แยกราชประสงค์ครับขอบคุณครับ
พี่น้องครับ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมที่น้องๆร่วมกับคณะ หลอมรวมประชาชนจะทำกิจกรรมนะครับเราจะแจกสติกเกอร์นะครับแจกสติกเกอร์ให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณนี้และที่เดินผ่านไปผ่านมา ต้องขอย้ำนะครับพี่น้องทั้งหลาย ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปบ่าย 5 โมงเย็นเราพบกันที่ราชประสงค์เราจะจัดการชุมนุมเพื่อที่จะเปิดเผยความเลวร้ายของกลุ่ม3 ป.และเพื่อที่จะชวนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศหยุดการสืบทอดอำนาจของ3 ป.เพื่อนับหนึ่งประเทศไทยขอบพระคุณมากครับ แจก พี่เดินแจก พี่ตู่เดินแจกประชาชนเลย มีไว้บนตึก ไหน
เพราะเราไม่ประสงค์ที่จะต้องการ นะครับเราเห็นว่าการดังกล่าวขณะนี้มี การกระทำอะไรขึ้น นะครับก็กำลังประสาน ดังนั้นเนี่ยนะครับ ได้เตรียมรถเครื่องเสียงนะครับอยากปราศัยกันอย่างเป็นระบบ นะครับเหมือนวันนี้ก็จะเช่นเดียวกันก็จะเป็นบรรยากาศเพียงแค่เรื่องการแถลงข่าวแถลงประเด็น แต่พรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นการปราศัยด้วยความวาดหวังว่าถ้าเสียงนี้ได้ยินไปยังผู้บริหารห้างเซ็นทรัล นะครับซึ่งก็ท่านก็คงจะเข้าใจอะไรกันได้ดีที่สุด เพราะว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับไฟไหม้เซ็นทรัลเวิลด์เป็นที่ยุติแล้ว ว่าพี่น้องคนเสื้อแดงไม่มีใครไปเผาจำเลยได้รับการยกฟ้องเป็นที่ยุติอย่างชัดเจนนะครับดังนั้นนะครับในวันพรุ่งนี้ก็อยากจะไปใช้สิทธิ์นะครับในพื้นที่บริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ต้องการจะปิดพื้นผิวการจราจร แต่ว่าถ้าจะไม่ได้ก็จะตั้งเวทีที่ฟุตบาท และพี่น้องประชาชนถ้าจะล้นไปตรงไหนก็ตามนั้นให้เป็นหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ว่ากันไปนะครับวาดหวังว่าถ้าเป็นทางที่ดีที่สุดกับทุกฝ่ายก็ลานหน้าห้างตรงนั้นเนี่ยนะครับจะสะดวก
โอเคนะครับ
พี่ตู่ขยายความเรื่องที่ไปอยุธยาเพิ่ม
อ้าวเรื่องอยุธยาครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปว่ากัน
พี่อธิบาย
เอาไว้พรุ่งนี้นะ
คืออย่างนี้คือวัดนี้มันมีตำนาน
พรุ่งนี้
และจะอ่านและฟังและจะเข้าใจพี่นกเขาจะไปขยายความเรื่องนี้ เป็นประวัติศาสตร์เป็นตำนานนะครับต้องการจะสื่อสัญญาณบางอย่างไม่ธรรมดาหรอก
ใช่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่นกเขาไปลงรายละเอียด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าอะไร
ครับพรุ่งนี้จะลงรายละเอียด
ครับ
ผมแค่โจหัวไว้ <laughs> โอเคนะโอเคนะฝากด้วยนะฝากด้วย
พี่สื่อมวลชนได้ยังครับ
ฝากด้วยนะติดได้เป็นแผ่นในไวนิลติดได้นะติดได้ฝาก
ได้กันยังครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะ
พี่นกเขาบอกว่า
ยังสบายดีนะ ฟังคิดถึง
วันพรุ่งนี้นะพี่นะ วัดดังอยุธยานะครับ พิธีการตัดสินตั้งแต่โบราณโบราณเอาใครรู้พิมพ์บอกหน่อยแต่พี่นกเขาบอกว่าถ้าอยากฟังฉบับเต็มวันพรุ่งนี้ที่แยกราช ใครรู้เฉลยมาเลยก็ได้แต่ผมว่าเดี๋ยวรอพี่นกเขาพูดเองดีกว่านะ บอกว่าผมแล้วว่าไป น้ำท่วม
มีแล้วนะ
อ่านได้ไหม
ขอบคุณนะขอบคุณเดี๋ยววันนี้จะ เอาวันนี้หอมปากหอมคอเพราะว่าเขาทำระยะตอนแรกตั้งใจจะปราศัยแต่ว่าก็ประสานกับตำรวจมันปราศัยไม่ได้ ครับครับไว้วันพรุ่งนี้ราชประสงค์ พรุ่งนี้ปราศัยยาวกัน นะ เอาครับครับครับ อ๋อขอบคุณ